องเขาเท่าหน้าเห็นเด็กละมีข้าวหา
สบายดีพี่น้อง บุกสุคนสมองสมอนกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
ขอเขาว่า
กินแล้วไหมแกงหน่อไม้ปิ้งไก่พี่น้อง ขัวตักแตน นี่พี่น้อง นั่ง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 
นั่งลงมิ คนเฮ็ดไข่
เห็ดไข่ก็มีพี่น้อง
แม่นบ่
มาได้กินข้าวที่บ้านแม่พี่น้อง
บ่แม่นแล้วเจียวปลาแดก
มาเกี่ยวข้าวก็ได้กินข้าวแล้ว
มาเกี่ยวข้าวเห็นกินกับข้าวบ่ได้จ้ะ
มากินแล้วมากินข้าวจริง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวพี่น้อง
กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
เรา
ป่นเห็ดไข่ขัวจิโร่แกงหน่อไม้ปิ้งไก่
ผู้น้อง
อาหารบ้านเฮา
แล้วยังควรจะหล่อนะ
ใช้ขวดจัง
เอาป่นเห็ดไข่นี่เนี่ย
บ่ได้แม่นแจ้ว
ใช่ป่นเห็ดไข่จ้ะ
เม็ดข้าวป่นปะ
ลำพิษ
อาเจ้าเว้าเนาะข้อยก็เลยเว้านำเจ้า
เอาก็ลำพิษยังวะ
เออ
เอาขอเปลี่ยนให้ใกล้แล้วคนมาอาบน้ำกินปลาแล้วกัน
มีอีกมีนั่น
แล้วเข้าไปใช่ป่ะเห็ดไข่ใช่
เราไป
นี่แหละเฮ้ย
อยู่นี่นี่แหละ
ครับโซเจ
อืม
เฮ็ดไข่น้อย
อืม
ลอย่างว่าป่นสิ
ป่นเห็ดไข่เนาะ
ๆเฮ็ดไข่ชีดอก
อืม ป่นตักแตน
มาทำค่ะ
อืมเลือกมาต้องพ่อมา
นั่นเนี่ยค่ะไปผู้หวยช่องขานะ ค่อยจินะ
พี่พี่เหลือทั้งนี้ก็ได้
เถิงเถิง กินแล้วอันนั้นเถิง
จงอาชาบูสิน้อยแล้วน้ำใช้เนาะ
อืม
ไว้ไม่จง
แล้วกูก็จะนำไป
ปิ้งไก่มาซื้อกระดาษเนี่ยเป็น ตัว
แล้วปิ้งไหม
เอาตัวนั้นนะก่อนนะ
อืม
ไปขาย
อันนี้กินกับแบบเออ
ไก่พันไม่ดู
เป็นแบบว่า
เราจะคือนะ
เจ้าตักแตนเธอตักแตนนั่นเนาะ
ขอบ้าน
ตักแตนเห็นมั้ย
ตีมัน
ตักแตนเห็นบ่ตักแตนอืม
ตักแตนเนี่ยก็ตักแตนก็ ไข่
แม่นแล้ว
ยืนนัวนัวอยู่
แล้วซอยบ่ได้เราสีกินเอา
เออ
กิน มีบ่คม
อืม ดูคมเลย
ใช่
เปิดมายามใดก็เห็นแต่กินข้าวพี่น้อง
เป็นหน้าต้องกินข้าวนะพี่น้อง กินข้าวเก่าแล้ว
แหะรถแม่ มียังเลย
กินเนาะ กินดิเป็นมันเป็นบัก
เดี๋ยวจะปะเด้อ
ตักแตน ขอตักแตนเนาะ
แล้วตำตั๊กแตนแดงๆเนาะ
อืมเป็นวันแตนเพราะเขาเก็บหมูไม่ปีกนะ
เนี่ย
อืม
โน่
ตามตามเจ้ากันเนาะ
ตัวอ่อนนะเสียแตนหมันนะ
อืม ตำแจ่ว
ตัวนี้ปีนี้เสียกว่ากันน้องมัน มัน ยันลุงเยอะมั้ยมีว่าจะเป็นยอน ให้มันจำเบิ่ง
ข้าวตำ
ป้าบอก
อืม แล้วปลาเราตำแจ่วก่อนตำแจ่วก็ก่อนหอแจ่วตั้งแต่หลัง
คือครับ
ป้านั่นตัง
น่าจะไม่รู้นะเอามา
จะได้แล้วจะเพิ่นจะเอ็ดแล้วลุงเนาะมักไอ้นั่นนี่
อืม
ท่านลุงแล้วบอก
มา
อืมเรามากินแบบนี้เนาะเรา
อืม
อืม
กินมันมีข้าวเกินเนาะมันต้องตำด้วยกันเนาะ
ได้ อันอยากกระปูฉันไม่ค่อย
เข้ามือแล้วเข้าก่อน
เข้ากล้าวเลย
ว้า เออเขาเก่าเฮ้ย เขาก็งามกว่าเขาไม่อยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเป็นนอนตาย ไม่ช่วยอันนี้
เขาเก้าแล้วทำงาม
เนาะ
ทำไมแค่สิงาม
บอกเขาก็บางอันก็มันก็บอกเป็นนอนเนาะอันนี้มัน
ไอ้มันหัน
นอนอันนี้อย่างนี้นะอืม
เนาะบอกของเฮาหรือว่า
อืมเฮาเก่าก็บ่นอนคือเฮาเองนอนนี้
เขาเก้าก็บ่งาม
อันนี้นอนตาย นอนไม่ก่อน
เรา
อ๋ออันนี้มันฉับกว่ากันนะเอา
งามอยู่
งอน
เม็ดเอาสัวอยู่นี่
อืม อันนั้นเข้านี่แต่ว่าเพื่อนมันเม็ดมันจะฉับไปแล้ว
แหละ
อ่อนอ่อนอยู่จะมันได้พอเข้าอย่างจะแห้งเนาะเอาคือเขาบ่แห้งเลย
มันมันอ่อน แล้ว
แล้วโพด เป็นตังเนาะ
โอ้ยตื่นตื่นมาแล้วมาแล้วกันนั่น
มันมาเฮิงเกลือ
นั่นจัง
พอจะเข้ามือเนาะ สิบนาทีห้านาที
อะไรจัง
เป็นเงี้ยแล้วเดี๋ยว
หักแล้ว
แล้ว
ข้าวมัน มันมีคือข้าวตะกี้นะ
มันมีเข้าอันนั้นยากมัน เข้าอันเข้ากลางนะ
มืดแต่หึง
เข้าเข้าอันนั้นก็ยังสับปานี้ยงปีเนี่ย
ข้าวอีเต้ครับ
เออให้เตี้ยมันคือสับได้เนาะ
อีเต้ผู้เจ้าเกลียวนี่นะเด้
อืม
ในนี้
อืมไปเกี่ยวเกี่ยวเยอะ
เฮ้ยงามละ
อืมช่วย
เต้นั่นแหละ
ช่วงหนึ่งของเขาคนนี้คือเราหันนะ
อันนั้นเข้าอันเข้ากลาง
ข้าวกลางหมดแล้วอืม
อืม ตัวงอหมดแล้ว
อืม
มันไม่ได้จะกลาง ก็จะช่องเต้
เด็กยังเสียบเก่าเนาะเมย์เต็มได้ลาย
ล้างไปช่องยังเอาข้าวกลางช่องหือ
อืมเห็นเพิ่นอยู่เอามากิน
คือมันมันย่อยแล้วน้องอย่างเนี้ย
บ่แข็งไหมเจ๊
อืมเฮ้ย
ถ้าคือเขาจำเราได้เบิ่งก็ได้
นกอย่างมันเฮ้ย
เด็กอ่า
อืม
เฮ้ย
มันชื่อมาตีดิบ
อืมตัว ตัวนี้ปีนี้แซ่บ ตัวนี้ใหญ่แซ่บแล้วกัน ปีมันจะมันจะออกหวาน
เพื่อ ยังว่าเอาอันนั้นกูหน่อยเอา
โอ้เอาเริ่มมือไหม เอาเอาหมด
เราก็เอาคือกันแม่
อืมเอาเพื่อนก็
แล้วก็คืออยู่กับกับคือกัน เห็นมันไม่เอาเนาะแม่เนาะ
กินกันมีคันก็ทำ ตอนนี้ก็มีคันเบิ่ง
คือกันเมื่อ
แต่ทั้งหมด
นี่เป็นขัดหมดอันแล้
นี่แหละ
ว
ก็ยอมฮะ
เห็นเราออกมาจากท้องเดียวอะ
อืมน่า ตื่น
คือจะคือนี่คนละมันก่อน อ่า คมมันดินพระเจ้านี่กินก็เหรอ
อืมเพื่อยังไง นี่คือไก่
ก็ไม่ได้กินน่ะ กินแล้ว
เป็นชื่อตักแต่ไปแล้วเอามาดีกัน เป็นหนึ่งละมันครับ โดนน้ำเย็นไหมไหม อืมขอ
นำพระเจ้าตั้งนำพระตัวแต่ละองค์ให้ เขาไม่อาจจะคือเขานะ อากาศเย็นเป็นคนเหนือเด้อ
บ่มันจะกินมันกินมันห่อนนะ กินแล้วน้ำเย็นสักมาก
อ๋อมันเลย
มันเอ้าขนาดมันเนาะ
เขามีเลยฮ้อนเอาค่ะ
คือของก็ นี่ยังจะมีเขาปิดหมดอืมป่านมีนอนหมดบ่เปิดลมตายน่ะมันยังที่เขาเปิดนะเหรอเปิดนายก็เอาเอาเลย
มันไม่หู้ ไม่ได้เปิดบ่
น้อยบ่ทันเกิดฮอด
มันจะถึงนะแม่นอยู่
มันจำ
อืม
ฮอดว่าหนอนนี่หนอน
เหิน ก็เอ็ดจำคือห้องแอร์นะมั้ยเหินตัวนะแล้วตัว <laughs> เอาเหินกันนี้จะติดแอร์เอาอันนี้เหรอ
ใส่ฝาแล้วก็ติดแอร์
อันนี้ใช่ไหม อันนี้ได้ต้องหลงเหินเนาะเดี๋ยวต้องร่มหน่อย
หน้าต่างมีอยู่
โมเมนต์
ได้
นายก
ได้
น่ะ
ได้ถึงแล้ววัน
อ่ะ
จังโหนะ ก็
ทางข้างทางนั้นดิ
ยายสร้างบ่
ได้นั่นแหละ
อืม
ตำฮะตำหน้าต่างนะ
ได้กับไผสิกล้าเปิดเนาะ
อืม
กะนะ
ตำฮะตำ
เปิดพอดี
เอาไปก็ป้อนหัวมา
ใครได้กันขปอนชื่อ
ยาวยาวห้ามาแล้วบ่ตาม
ๆพยายามให้ว่าอยู่นะ
อยู่ข้างบนถึงฮะนี่บนมันเย็นนะ
อืมเลยเย็นน้อย
หน่อยเราค่อยจะค่อยๆหน่อยอยู่ที่เดือนห้าค่อยขึ้นไปหน่อย
อืม
มีกระขึ้นนะก็ค่อยขึ้น เปิดพัดลมก็ค่อย มันมีเย็นเขาก็เต้นเต้นเนาะ
มันโล่งอยู่เทิงมันเย็น
อืม
อืม อืมเนาะ
มึงว่าอันนั้นไม่นะ
เอาน้ำมาหน่อยเด้อ
อืมเฮ้ย
เอาหาเจ้า
พี่เรา
ยังไม่
น้ำไม้
เออเพื่อนจะหา
เวลาฮะ
ไผ
ได้ก็เดือด
ไผก็กินแต่ทำไมไปบ้านบ่
อืม
มันมีเนาะ
อืม
เอาน้ำมากินกันห้อง
แล้วก็ถึงยังว่าปูว่าป่า
ย่างเขาจะมีตัว น้ำน้ำก็เลิกแต่เส้นเก็บ
จองตุกอดเด้อ
น้ำมันได้เย็นได้น้ำค่อย
โอ้กระตุกในก็มาในลายนี่
เอาเลยแหละ
เจ้า เจ้าไปช่วงคืนก็มา
ไปส่งไอ้เปิ้ลพ่อเจ้าอันนาส่งอะไรกินอยู่
เต็มอยู่จอกนะ
ไปส่งอ่ะพ่อ
จากอันสามอันสี่อันวิทยาไว้ปะกันดอก
เดี๋ยวนะ
อืม
เออ
มันโบมันกินน้ำมันทำมันทอด จะทำไมมันทอด แนวค่ะแดงจึ้งกึ้งเลยเนาะ
แดงอันนั้นซื่อๆแดง ตั๊กแตน
ไม่เคยบอก มันมีได้อันมากอันมันเอายอดมันบอกเลย เออดอกมะอุผักมะอุ
ดอกมะอึ
เพื่อจะกระตอมอยู่ได้มา น้ำป้อมมือเน่าน้ำป้อมมือเน่า
ดูไป
มีให้เอ็นนี่ปุ๊
ตัวห้องมีไปปูเว้ย นะ บอกไอ้คนนี้ไปปู
ปลูกอยู่ไส
น้ำจุปูอันหนาให้
อืม
แม่เรื่อง
ให้ได้บุน้ำเป็นแล้วแหละ
อยู่เฮือนเด้ลุงปลูกงามงามบ่มีพ่อหมา
นั่นแหละได้ยังไง ตัวจะกำแห้ง
แม่งอยู่อ้างไก่ไผ่นี่นะ กินงามแม่
อืม
ไปตั้งจุ
นะ ได้พันธุ์อันนั้นรู้จักแล้วได้พันธุ์เนื้อพันธุ์เหนียวไหมมันนี่เป็นพันธุ์อ่อนพันธุ์อยู่พันธุ์เหนียวได้พันธุ์เหนียวคือหน่อย
ไปเหนียว ไปเหนียว
คือเคยทำผักนะ
ตัวละร้อยนะ
แม่แต่ว่า
อืมพันธุ์เหนียวแล้ว
คือเคยทำผักแต่ละคือ
ตัวละร้อยตัวละร้อยพันธุ์เหนียว แต่กรุงเทพเขายังขายตัวละร้อยกัน พันธุ์เหนียว
แม่นบ่ปลาแล้วว่าโลละแปดสิบ
โลละแปดสิบอยู่กรุงเทพนะ
อยู่นี่
อืมโลหนึ่งนะ
สองโลแล้วอะ
ตัวสองโลพอชื่อนะ
อืม
อืม แซ่บไหมแกงน้อยนะ มักอยู่แล้วนะว่ามักนะ ขอขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดสุขสุขคนเนอสมองสมอน พอกันคลิปหน้าสบายดี